ได้เวลาอาหารของเจ้าแล้ว เอ๊ะ มันผสมอะไรกันบ้างเนี่ย ที่แน่ๆ หยวก อันที่สองก็ รำ แล้วอะไรอีกอะจำไม่ได้แล้ว <laughs> อะไรอะคะคุณพี่
เปลือกไข่บด
เปลือกไข่บดจ้า อ้าว พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า กินแล้วก็ไข่เยอะๆนะจ้า กินไปเลยลูกกินไปเลยของดีมีประโยชน์ ไหนไหนไหนดูน้องไก่ซิกินกันใหญ่เลย โอ้โห กินไปด้วยยิ้มไปด้วยเหรอหน้าแดงเชียว ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ ไก่ที่มันหน้าแดงเนี่ย เพราะว่า มันอะออกไข่ค่ะ สังเกตดูนะคะ ถ้าไก่เนี่ยดูหน้ามันดูหน้ามันถ้าหน้ามันไม่แดงเนี่ย มันจะไม่ออกไข่นะคะ นี่แม่พันธุ์อย่างดีของเราออกไข่ทุกวันหน้ามันก็เลยแดงอย่างนี้เลยจ้า โอ้โหกินกันใหญ่เลย พนักงานเสิร์ฟอาหารของเราก็สนุกสนานเห็นมันกินละ ได้อย่างฟินเลย อ่ะกินเข้าไปลูกกินเข้าไป ดูไข่หน่อยสิ กินอาหารประมาณนี้แล้วไข่จะขนาดไหน เทียบกับมือตั๊กแตนนะคะ โอ้โห เกือบเต็มกำมือกัน นี่นะคะ ไข่เขาถึงได้พูดว่าไข่พี่ตั๊กใหญ่มาก เข้าใจแล้วล่ะว่ามันใหญ่แบบนี้นี่เอง อ่ะเดี๋ยววางไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวเล่นไปเล่นมาเดี๋ยวไข่จะแตกซะก่อน เดี๋ยวก็อดกินกันพอดี
กาแฟใส่น้ำหนู
อ้าวนอกจากกิน อาหารแล้วเป็ดไก่ก็ต้องกินน้ำด้วยนะจ๊ะ โอ้โหลูกเจี๊ยบน่ารักเชียวหาแม่ไม่เจอลูก โอ้ดูอันนี้สิคะน้องเป็ดกินกันอร่อยมากดูโอ้โห ตั้งวงเชียว นี่ช่วงนี้เทศกาลโควิดนะเขาห้าม ตั้งวงเกิน5 คนโอ้5 คนนี่มันเป็ด ตั้งวงไปเถอะน้องเป็ดไม่กลัวละ เดี๋ยวไปอัพโหลดวิดีโอขึ้น YouTube ดีกว่า บ๊ายบายจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe สวนเกษตรตั๊กแตนย่านยาวออกด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมจนจบ บ๊ายบายจ้า แล้วค่อยเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ